คุณผู้ชมครับปัญหาเครื่องแบบและทรงผมของนักเรียนเป็นเรื่องที่เรารับรู้นะคะว่านักเรียนแสดงความไม่พอใจและเป็นข้อเรียกร้องไปยังกระทรวงศึกษาธิการว่าจะต้องปรับรูปแบบกฎเกณฑ์เหล่านี้ด้วยแล้วแนวทางที่เหมาะสมที่น่าจะรับฟังกันได้คืออะไรคิดยกกำลัง 2กับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี ไอ ค่ะเรื่องของทรงผมเรื่องของเครื่องแบบนี้นักเรียนคงกำลังฟังอยู่นะคะว่าทางกระทรวงจะปรับอย่างไรค่ะอาจารย์
ครับเรื่องนี้นะครับก็มีข้อร้องเรียนขึ้นมาทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับแล้วก็ทาง รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็ตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งขึ้นมาซึ่งเผอิญผมได้รับมอบหมายให้เป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้วันนี้จึงอยากเอาความคืบหน้ามาเล่าสู่กันฟังครับ
งานใหญ่เลยนะคะอาจารย์แล้วกรอบการพูดคุยข้อเสนอที่เกิดขึ้นเนี่ยคืออะไรคะ
ก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับหลังจากที่กรรมการชุดนี้ประชุมกันสามครั้งนะครับชุดนี้ก็คือชุดที่รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะครับตั้งขึ้นมาเพื่อพิจารณาเรื่องร้องเรียนนะครับของน้องๆนักเรียนนะครับ หวังแก้ปัญหาเรื่องทรงผมเครื่องแบบความรุนแรงและการแสดงออกทางการเมืองตลอดจนยังมีข้อเรียกร้องเรื่องการปฏิรูปการศึกษาด้วยนะครับแต่คณะกรรมการชุดนี้บอกว่าเรื่องปฏิรูปการศึกษาโดยรวมนั้นใหญ่เกินไปขอดูเรื่องเล็กๆหน่อยนะครับเพราะเรื่องใหญ่ๆมีคณะกรรมการชุดอื่นดูอยู่แล้วนะครับในชุดนี้นะครับก็มีผู้ทรงคุณวุฒิมากมายนะครับมีอาจารย์หมอวิจารณ์พานิชนะครับมีท่านรัฐมนตรีวรากรสามโกเศษนะครับเป็นผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็มีตัวแทนครูตัวแทนนักเรียนนะครับเข้ามาร่วมอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นการประชุมทุกครั้งก็มีตัวแทนครูได้ยินเสียงครูได้ยินเสียงนักเรียนควบคู่กันแล้วกรรมการทั้งหมดนะครับก็พิจารณาแล้วก็ได้ข้อยุติเบื้องต้นในชั้นของกรรมการพร้อมยื่นให้กับท่านรัฐมนตรีศึกษาเพื่อประกาศใช้ต่อไปถ้าเกิดท่านเห็นชอบครับ
น่าจะต้องมาดูข้อเรียกร้องจากกลุ่มที่เรียกตัวเองว่านักเรียนเลวก่อนนะคะ
กลุ่มนี้นะครับที่เรียกตัวเองว่านักเรียนเลวเนี่ยเรียกร้องหลายเรื่องนะครับที่ชัดๆและเป็นปัญหาเยอะก็คือเรื่องเสรีภาพทรงผมครับและยังเรียกร้องให้ครูฟังเสียงนักเรียนให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นได้โดยเสรีครับรวมทั้งความเห็นทางการเมืองด้วยนะครับ ในเวลาเดียวกันก็บอกว่ามีกฎระเบียบต่างๆมากมายนะครับที่ไปสร้างภาระและไปละเมิดสิทธิ์นะครับของนักเรียนและก็ของครูครับมีบทเรียนนะครับแบบเรียนที่เหยียดเพศนะครับแล้วก็มีปัญหาที่ครูคุกคามนักเรียนครับแต่ที่คณะกรรมการพิจารณาเสร็จไปจะขอพูดสองเรื่องก่อนครับก็คือเรื่องเครื่องแบบกับเรื่องของทรงผมนะครับโดยเรื่องทรงผมนะครับมีปัญหาอยู่ว่าระเบียบเดิมนะครับที่ใช้อยู่ปัจจุบันก็คือระเบียบซึ่งเพิ่งออกในเดือนมีนาคมปีนี้นะครับมันมีบางข้อนะครับมันมีความไม่ชัดเจนพอยกตัวอย่างเช่นผมของผู้ชายนะครับที่บอกว่า ไว้ผมยาวได้นะครับยาวได้แค่ไหนต้องยาวกี่เซนต่างๆเป็นต้นผมของนักเรียนหญิงนะครับจะถักเปียได้หรือไม่จะไว้หน้าม้าได้หรือไม่นะครับตรงนี้ตีความไม่ตรงกันและแต่ละโรงเรียนไปออกระเบียบออกมาที่แตกต่างกันครับที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือพอมีปัญหาที่ครูเห็นว่านักเรียนไม่ถูกระเบียบแล้วมีการลงโทษที่อาจจะเกินขอบเขตไปส่วนเรื่องของเครื่องแบบนะครับเครื่องแบบนั้นการศึกษาพื้นฐานของไทยเป็นการศึกษาภาคบังคับพูดง่ายๆก็คือรัฐบอกว่าพ่อแม่มีหน้าที่ส่งลูกมาโรงเรียน ในโรงเรียนแต่ละสัปดาห์มีเรียนอยู่ห้าวันนะครับแต่มีเงินซื้อเครื่องแบบให้สองชุดครับซึ่งเป็นเงินอุดหนุนของรัฐบาลครับและก็ยังมีเครื่องแบบอื่นซึ่งยังต้องมีเพราะมีหลักสูตรเรียนก็คือลูกเสือเนตรนารีแล้วก็วิชากีฬาครับเพราะฉะนั้นเรื่องเครื่องแบบนั้นเป็นปัญหาในทางเศรษฐกิจต่อพ่อแม่อยู่พอสมควรครับที่สำคัญก็คือสังคมเปลี่ยนไปเยอะนะครับเดี๋ยวนี้นักเรียนมองว่าเพศนะครับไม่ได้มีเพียงสองเพศคือชายและหญิงแต่มีเพศวิถีที่หลากหลายครับและนักเรียนก็ตื่นตัวเสรีภาพอยากเรียกร้องความเท่าเทียมระหว่างเพศด้วยครับ
ค่ะแล้วทางออกที่เสนอมาแบบนี้จะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะเพื่อโดยเฉพาะเรื่องของทรงผมให้เหมาะกับยุคสมัยนะคะ
ครับเรื่องทรงผมนะครับทางคณะกรรมการก็พูดคุยกันนะครับแล้วก็ฟังเสียงทุกฝ่ายสุดท้ายก็มีมตินะครับให้ทรงผมนั้นไม่ต้องแยกกฎกติกานะครับว่าเพศชายต้องเป็นอย่างนี้เพศหญิงต้องเป็นอย่างนี้เป็นผมที่เป็นกลางทางเพศสภาพนะครับก็คือผมสั้นก็ได้ผมยาวก็ได้แต่ว่าเมื่อไว้ผมยาวต้องรวบผมให้เรียบร้อยครับและถ้าเกิดโรงเรียนไหนนะครับอยากจะไปออกกฎที่มันเฉพาะเจาะจงระเบียบนั้นนะครับก่อนจะออกต้องไปปรึกษาหารือทั้งนักเรียนทั้งครูและผู้ปกครองก่อน แล้วระเบียบที่ออกมาก่อนหน้านี้ของโรงเรียน ก็จะถือว่าเป็นโมฆะเพราะว่าไม่ได้ปรึกษาหารือมาก่อนนะครับ ที่สำคัญกระทรวงศึกษาธิการนะครับ เราก็เสนอให้ออกแนวทางปฏิบัติไปด้วยนะครับ ว่ามีตัวอย่างการปรึกษาหารือดีๆยังไงนะครับเช่นตัวอย่างของโรงเรียนรัตนาธิเบศรครับซึ่งรับฟังความเห็นของนักเรียนเรื่องทรงผมก่อนเพราะฉะนั้นออกมาก็เรียกว่าทุกฝ่ายรับได้แล้วไม่มีปัญหาอะไรครับและถ้าเกิดกรณีที่นักเรียนนะครับไว้ผมที่ครูเห็นว่าไม่ถูกตามระเบียบก็ต้องปฏิบัติตามกลไกในการแก้ไขนะครับไม่ใช่ว่าไปกล้อนผมนะครับทำอะไรที่มันเกินกว่าระเบียบที่อนุญาตให้ทำได้ครับเรื่องทรงผมนะครับเป็นเรื่องที่ว่าระเบียบมีปัญหาเราก็ไปแก้ที่ระเบียบแล้วก็ออกในทางปฏิบัติครับแต่เรื่องของเครื่องแบบนะครับเราเห็นว่าเครื่องแบบที่ มีระเบียบอยู่นั้นระเบียบนั้นใช้ได้ครับแล้วก็มีตัวอย่างดีๆนะครับที่มีโรงเรียนใช้ระเบียบที่เป็นอยู่อย่างยืดหยุ่นพอเช่นโรงเรียนเมืองคงที่ศรีสะเกษครับที่โรงเรียนนี้นะครับบอกว่าใส่เครื่องแบบมาอาทิตย์ละสองวันก็พอคือวันจันทร์กับวันพุธครับโดยวันจันทร์ใส่ชุดนักเรียนนะครับส่วนวันพุธนั้น เป็นชุดลูกเสือนะครับแต่ลูกเสือใส่แบบลำลองมาก็ได้นะครับก็แปลว่าขอให้มีแค่ผ้าพันคอมาก็ถือเป็นเครื่องแบบแล้วนะครับอันนี้ระเบียบก็อนุญาตอยู่แล้วโรงเรียนก็เอามาใช้ส่วนวันอื่นๆนะครับใส่ชุดไพรเวทมาได้เพราะฉะนั้นก็สะดวกครับสำหรับนักเรียนนะครับที่จะมาเรียนแบบลงมือทำนั่นก็คือมีวิชาที่มีกิจกรรมไปทำไร่ทำนาถ้าใส่ชุดนักเรียนใส่ถุงเท้าขาวนะครับก็อาจจะเปื้อนได้แต่ถ้าใส่ชุดไพรเวทแบบที่เห็นในภาพนี้ก็ไปเรียนได้โดยไม่มีปัญหาครับไม่ไปรบกวนฐานะครอบครัวด้วยนะครับเพราะว่าใส่ชุดที่เด็กมีอยู่แล้วครับแล้วการที่โรงเรียนได้กฎอย่างนี้มาเกิดจากการปรึกษาหารือของทุกฝ่ายครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ทำให้ทุกฝ่ายพอใจและเด็กๆก็มาเรียนอย่างมีความสุขครับนี่คือตัวอย่างที่ดีจะเห็นว่าระเบียบนั้นใช้ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเอาระเบียบมาประยุกต์ใช้วิธีการของคณะกรรมการก็คือเสนอว่าให้โรงเรียนใช้ระเบียบนั้นอย่างยืดหยุ่นตามความต้องการของนักเรียนและก็พื้นที่ครับสังคมเปลี่ยนไปการศึกษาไทยก็ต้องปรับตามครับเราก็เสนอแก้ระเบียบทรงผมให้เหมาะสมยุคสมัยนะครับระเบียบเรื่องเครื่องแบบนั้นดีอยู่ก็ขอให้คุณครูนะครับปรับใช้ให้เหมาะสมครับนี่ก็คือสองเรื่องซึ่งคณะกรรมการทำงานเสร็จแล้วก็กำลังเสนอท่านรัฐมนตรีครับส่วนเรื่องอื่นนะครับซึ่งต้องใช้เวลาก็คงต้องขอเวลาอีกนิดนึงเพื่อแก้ไขปัญหาให้น้องๆและกับทุกฝ่ายครับ
เอาละค่ะก็เป็นผลจากการทำงานของคณะทำงานนะคะเพื่อแก้ปัญหาเรื่องข้อเรียกร้องเรื่องทรงผมและเครื่องแบบนักเรียนโดยเฉพาะเป็นข้อเรียกร้องมาจากกลุ่มที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มนักเรียนเลวค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบพระคุณครับ